เกิดอะไรขึ้น ช่องสามช่องเจ็ดหยิบละครดังมารีรันชนกัน ถือว่า รีรัน แพร่มกันโดยไม่ได้นัดหมายกับช่วงสุดสัปดาห์ที่อยู่ดีๆช่องใหญ่ระดับเบอร์หนึ่ง และเบอร์สองตัดสินใจรีรันก่อนกลางปีทั้งๆที่ยังมีละครในมืออีกเพียบไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร โดยช่องเจ็ดหยิบวงเวียนหัวใจที่เคยออกอากาศไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ออนแอร์ไปได้สี่ตอน หลังจากนี้มาดูว่าพลังแห่งการรีรันจะไปได้ถึงเลขไหน ด้านช่อง สาม เอช ดี ก็งงหนักกว่าเดิมเพราะอัปเดตผังแล้วเรียบร้อยว่าละครที่จะมาชายแพทย์สยาคือเรื่อง เรือนธาตุแต่ก็มาเปลี่ยนแบบทันทีทันใจในช่วงก่อนออนแอร์ไม่นานว่าขอรีรันคือเธอ ละครที่เพิ่งจบไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนี้มาดูว่ารีรันอีกครั้งผลตอบรับจะเป็นอย่างไร สิ่งที่น่าเสียดายคือถ้าใครติดตามเรตติ้งบ่อยๆจะรู้ว่าช่อง สาม เอช ดี กำลังจะมีจังหวะในการกอบโกยเรตติ้งในช่วงวันศุกร์สาเหตุไม่ต้องพูดเยอะอีกช่องออนแอร์มวย ตัวเลขเรตติ้งละครช่องสามในวันศุกร์ก็เลยมากขึ้นกว่าปกติบางสัปดาห์มากขึ้นถึง ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยละเลยไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ใช้จังหวะนี้คว้าเรตติ้งมาไว้ในมือมากขึ้น หลายเสียงบอกว่าหรือสาเหตุบอกว่าน่าจะมาจากที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ลิขสิทธิ์การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่น ลีก สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นได้